ท้อนแสงเลยนะ
เห็นแต่แสงและเงา
มีแดดดีด้วย
ไหนเกงยังไม่เกษียณอีกเหรอเนี่ย
ไม่มีกางเกงใส่เลยอ่ะ
เจ๊
ไม่มีกางเกงใส่เลย
อย่าทักดังดี เดี๋ยวลูกค้าโฟกัส
ว่ายังไม่มา
อุ้ยสูง
ลูกค้าบอกเห็นจนเบื่อแล้ว
มันก็ตาม
เธออันนี้ยังไม่ได้ตัดเลย
เอาตัดแล้วเธอมันแน่นมากเนี่ย ตัดแล้วจริง
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่มีใครมาเลย เช็ค iPad ให้หน่อย มาเร็วลูกค้าถามกันเยอะเยอะออกดีมากเลยช่วงเนี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอ
มาจ้า
สเวตเตอร์ ซอม
จ้า
สเวต
ป้ายนี้นะจ๊ะ
โอ้ซูเปอร์มาริโอด้วยอ่ะไอ้ยะ
ซื้อเยอะซื้อเยอะทักมา
มาแยกเลยซูเปอร์มาริโอด้วย
กล้องไม่ไหน
มาริโอเมาเหล้า
มาริโอ
เราเลิก
อุ่นต้องไอ้นี่อะไรมั้ง
อะไรอ่ะใครเล่นเกมแถวเนี้ย
เก้าอี้ พี่ อุ้ย นั่งนะพี่นะ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ตัวแรกจ้า มาริโอเมาเลอร์
มาริโออะไรนะโมเห็ด
เมาเลอร์มาริโอมงเห็ด
โอโมเห็ด
เดี๋ยวแชร์
เปอร์มาริโอ
อืม
ป้ายแดง
อย่างว่า ค่าอะไรวะ ค่าส่งคิดยังไง ค่าส่งปกติประมาณสองร้อยบาท แต่ถ้าลูกค้ารับตัวรีวิวจัดส่งฟรีค่ะ ถ้ารับพิมพ์รับได้เลย
มามา ตัวนี้น่ารัก
เอ้าสูงใส่จังได ค่าส่งลูกละประมาณสองร้อยบาทจ้าลูกค้าจ้า ตัวรีวิวส่งฟรีเอาไหมจ้า <laughs> อุ้ยทำไมหัวฉันเป็นอย่างนี้พี่ขอแปลในความหัวแบบ
ตอนนี้แยกไม่ออกระหว่างรังนกที่อยู่ข้างบน
ตอนนี้
หรือว่ารังนกมันหล่นมาใส่หัวเธอวะ
พี่เจนแยกไม่ออกระหว่างรังนกข้างบน
<laughs> อาจจะแยกไม่ออกระหว่างรังนกกับผมที่หัวนะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ
น่าจะทำงาน
พี่กองแก้วสวัสดีค่ะ
เขา iPad นี่มันใหญ่จริงๆเนาะเขารู้หมดเลยนะแล้วเรากดเข้าดูอะไรอะ ต้องเลื่อนกล้องมาอีกหน่อยป่าวะ ถ้าเลื่อนมาอีกหน่อยแม่งก็จะเห็นแต่หน้าเรา
ฉันเห็น หัวตัวเองแล้ว
โอ้มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
อยู่งี้มาตั้งแต่เช้าแล้วทำกัน รับไม่ได้เหรอ
ก็มันไม่เห็นไงมึง
พอเห็นในกล้อง
เอาเลยยื่นไม้แขวนให้พี่หน่อยเว้ย ร่างกายพี่อ่อนแรงไม่สามารถโน้มตัวไปข้างหลังได้
เป็นไรหรอกอีกหน่อยก็ง่อยแล้ว
วิวแชร์พี่ว่าวิวแชร์
มัน
เออ
ต้อง
บอกกู
ว่าอะไร
เข้าแล้ว
ถามหาอยู่เมื่อวานแต่ว่ามัน
อืม
อยู่ๆมันทำไมถามหาวะ
เข็นให้หน่อยดีวะ
หาอะไร
เข็นเดินรอบก็ได้
ยังไงดีอะ
ต้องให้ผัวแหละ น่าจะไม่มีใครว่างมาเข็นให้อ่ะ
มันมันต้องซื้อแบบไฟฟ้าละมึงถ้าอย่างนั้นนะไฟฟ้าไฟฟ้า
เอออ๋อไม่ใช่ใช้มือหมุนไง
เอาพี่เจนเดินเข็นหนูหน่อย
มันก็ขี้เกียจอยู่ดีอะ
เออ
ถ้าใช้มือหมุน
สีม่วงจ้วง
เออ
หืม
ซับ
พี่เจนเข็นหนูหน่อย
มีวิวแชร์ไฟฟ้ามี
อืม
เออ
อืมแบบไฟฟ้า
พาหนูไปเดินหน่อย
กักจ้า
แต่มันน่าจะไม่ซื้อพี่เจมส์เพราะว่ามันแพงมันน่าจะบอกว่าเบนซ์
ไป
ไอ้เบนซ์
อือหื อ
เฮ้ยลูกพี่ไปไหนอะ
ขวาเอกกอลิวูด
ไปไหนอะ
เกาหลี
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ยังไม่เลิกงานนะ
เกาหลี เกาหลี หุยสวยมากตัวเนี้ย งานถักงานทออ่ะพี่อย่างสวยอ่ะ
เลยเองอย่าไปทักเขาอย่างนั้นนะเขาอุตส่าห์เดินมาแบบ
เห็นไหม
รอ
หล่อๆเลยนะ แต่แม่
สวยสวยสวย ขอไม้แขวนหน่อยค่ะพี่เจ
หุยตัวนี้น่ารักมากมุ้งมิ้งมากเลยพี่
อุ้ย
อันนี้เป็น
ตัวนี้คือต้องได้ราคาดีมากเลยอ่ะในอี
ไหนตัวไหน อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลยพี่
จริงๆ
คือบางคนอ่ะยังเข้าใจว่ากระสอบคริสต์มาสแล้วจะเป็นลายคริสต์มาสทั้งลูกมันไม่ใช่นะคะพี่
ทำไมเขาลูกน้องลูกน้อง
เห็นไหม
อยู่ห้องนั้น
มันจะมีลายแบบ
เขาก็งง
อย่างเงี้ย ลายปักถักทอ
ดอก
ลายดอก
พี่ลูกพี่พี่เล่นมาแล้ว
ลายอะไรอย่างนี้เนาะ อะไร
อะไรมันมาไม่ไป
เออพี่ให้ผมเป็นลูกน้อง
อืม
อ๋อ พี่เมฆจะเป็นลูกพี่แล้วให้เลยลูกน้องอย่างนี้เหรอ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไปหัวเราะ ลูกน้องไป เขาก็ไม่รู้น่ะ มาหาผมพี่พี่พี่เนี่ย ลูกพี่มาหาลูกพี่ไหน
ลูกพี่มาหา อ๋อ เขาบอกกับคนอื่นว่าหาเลแล้วบอกอาเลเป็นลูกน้อง
เออ
แบะตะแบะอีกแล้ว
แบะ แต่แบะอีกแล้ว
แต่แม่
อืม บอกให้บอกอาเลว่าลูกพี่มาหา
อืม
อืม
จ้ะลูกพี่
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่อะอย่างนี้ป่าวะ เนี่ยพี่เห็นไหมมันจะมีลายแบบ
ลูกพี่ใหญ่
เออนี่ลายอะไรเนี่ยพี่เห็นไหม ลายกวางลายปักถักทออย่างเงี้ย เออเพราะว่าบางคนยังไม่เคยเล่นเนาะเป็นมือใหม่นะคะ ก็จะยังไม่รู้อุ้ยแต่สวยจังเลย
แต่ก็ยกให้เขาเป็นผู้อาวุโสที่สุดในโกดังได้อยู่นะเพราะอายุเยอะสุด
ได้อยู่แปดสิบแล้ว
เกษียณแล้วมั้งนี่
พี่แม่เจ๊บอกเกษียณแล้ววะ
มีแรงอยู่ป่ะพี่เมฆ
เจ๊บอกว่าเกษียณแล้ว
ปีหน้ามีแรงไหม
เกษียณก็คือจบการทำงานเพียงแต่เท่านี้
โอ้ยเมื่อเช้าเห็นโอ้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 ยกดน้ำอยู่นี่อยู่
อ้าว
เหรอ
อืม
เหรอ
อุ้ยโม
เมื่อเช้าโอ้โอ้โอ้ยอยู่ที่กดน้ำกดหลัง
โอ้ปวดหลัง
ตัวหลังเหรอ
ของก็ไม่ได้ลงเมื่อเดือนนี้
น่ารักมากเลยค่ะน้องหมี โอ้ย สู
แต่พอเห็นรถรถลงของแล้วนะปวดหลังรอเลย
ลายน่ารักมาก
ก็นี่เลยังไม่รู้เลยเลบอกอุ้ยทำไมวันนี้นอนปวดหลังจัง <laughs> ขับรถมาถึงนี่เอ้าลงของ
อ๋อไอเลพูดเหรอ
ไม่ใช้ยาก็
พี่ก็เลยถามว่าเป็นเหมือนกันหมดเลยเนาะ
รถแล้วเสียวเลยเหรอ
เห็นรถแล้วหลังจืด
ใช้ยาก็เต็ม
เห็นรถแล้วปวดรอเลย
อุ้ยกั๊กน่ารักมากเลยพี่
อ๋อยังรั่ว
รถใครยังรั่ว
อะไร
ไปรั่วได้ไงพี่เมย์เปล่าวะ
เอ้ยเลซื้อรถใหม่มานี่
เอาเหรอ
อะไรเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ อ๋อใช่ใช่มีตังค์เยอะแยะ
เออ ตอนแรกพี่พี่อย่าไปมองเราพี่จะบอกว่าอะไรซื้อรถใหม่พี่อะ
อ่ะนี่นี่รถอะไรเหรอ
อ๋อ
รถใหม่รถใหม่รถเพื่อน
รถเพื่อน
พี่ก็ว่าอะไรมันไม่ได้ขับรถ
อะไรเองก็บิดเลย
สีแดงน่ารักมาก
บิดเลย
พี่แม่ก็ยกมาเลย
เราก็เอานี้แหละให้เพื่อนใช้อันนั้นไป
เฮ้ยอันนี้น่ารักจริง
อุ้ยพี่น่ารักมากเลยดูดิ
อืม
กระสอบนี้ออกผักแบบน่ารักอะคิวคิว
ใครรับรีวิวส่งฟรีเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ถึงว่าใหม่มากเลยอะ
อืมสวยสวย
อืม
เล่นมาแล้วก็ไม่ได้ใช้
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ใช้ก็ให้พี่เมฆดิพี่เมฆก็ใช้เป็นนะ
พี่แม่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นปะ อ๋อไม่เอา
ขี่แต่จักรยานแหละดิโหแค่เข็นรถเข็นก็ตีโค้งขนาดนั้นละ
ไม่ชอบเหรอ เจ๊
ฮะ
เอารถ
วิน่ารักอ่ะ
โหเป็นกั๊กที่แบบ
น่ารักเนาะ
อืม
ขี่เป็นปะมอเตอร์ไซค์อะ
น่ารักมากเลยอ่ะพี่
ขี่เป็น
เดี๋ยวดูใกล้ๆมันจะเป็นลายแบบ
เออแต่
ห้าพันเก้าจ้าเนี่ย
ใหม่มากเกรดเอ
เลยไป
เกรด A นะใครซื้อเยอะๆทักมาได้นะคะ
แบตซิโคนไปสแกนสแกนง่าย
เฮ้ยไม่เข้าใจ
หนึ่งกระสอบจัดไปห้าพันเก้าลูกรีวิวส่งฟรี
อุ้ย
ส่งฟรีรีวิวนะจ๊ะคุณพี่นี่
ลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งเด้อ
พี่เอาจริงรับเถอะ
น่ารักมาก
โอ้โห
ตัวเนี้ย
ใครวะใครวะลูกค้าประจำทักไปที่ขายคริสต์มาสอะ
เออใครวะ
ออกดีขนาดนี้
ทักเถอะตัวเนี้ย ไอ้มุกพี่เมย์บอกมุกอะ
ออกดีมาก
ไม่บอกให้ใส่แล้ว
พี่เมย์บอกให้ใส่มุก
อ๋อพี่ไม่บอกให้มุกใส่นี้
ใกล้หนาวแล้วใกล้หนาวแล้วใส่
ใส่ได้ปะ
หรือว่ายังไงปีนี้เดี๋ยวจะ
คนสวยใส่ได้ครับบอก
อุ้
อุ้ย
ย
เอาไปเลยยี่สิบ
เฮ้ยพี่เมย์แพ้ใส่ไปยังไง
แพทใส่ไม่ได้แพทใส่แล้วขี้เหร่
ไม่ใช่เขาบอกนะ คนสวยคนสวย คนสวยใส่ได้
เดี๋ยวปีนี้จะจัดธีมคริสต์มาสเลย
เออ
โอ้ยใส่
ไม่เดี๋ยวปีนี้ไปเที่ยวแพทมันจะใส่บิกินี่นะเมฆไม่ไป
ตัวนี้อย่างสวยเลย
เฮ้ยพี่พี่จะอย่าไปพูดเสียงดังอุ้ยตัวนี้สวยจริง
จริงเหรอ
พี่เมย์ไม่ไปจริงเหรอ
ไม่แบบไม่ไป
กลัว
ไม่ไปเพราะแพทจะใส่บิกินี่นี่แหละ
กลัวเห็นเหรอ
อุ้ยพี่ ตัวเนี้ยคือน่ารักมากดูใกล้ๆค่ะเขาเป็นงานปักมุกคือสวย
เฮ้ยลูกค้าลูกค้าลูกค้ามาเถอะลูกค้าประจำ
กระสอบละกี่ตัวสี่สิบห้าโลพี่ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะ บวกลบเอาเด้อ
ไฟไงไฟ
จิงกาเบ ลพอละเดี๋ยว
น่าจะเป็นสายไฟจริงอ่ะเออ
อุ้ยพี่คือไหมพรมตัวนึงแบบเกาหลีเกาใจมากเลยอ่ะ เนี่ยเสื้อหนึ่งตัวกับกางเกงยีนจบเลย
ขอไม่แฟนด้วยนะนะเลย
เจ้ขายปะวะเจ้
เออวันนั้นเจ๊บอกว่าจะ
ไม่คือเจ๊ยังไม่เอ
เจ๊จองพัดลม
เจ๊จอง
ตอนนี้
ไปแล้วสอง
พัดลมมา
เจ๊
ลูกแล้ว
ดูกั๊กน่ารักมากๆค่ะ
โอ้โหอย่างสวยอ่ะ
ปัก ใหม่กริบเลยอ่ะพี
พรุ่งนี้ทำ
่
วิบวับวิบวับ
รีวิวหน่อยคลิปนี้ อืม เฮ้ยลูกแม่
กระสอบนี้แบบเกินว่ะ
อันนี้เจ๊เอาผ้าร่มไปค่ะ
อุ้ยมีไฟด้วย ทำยังไงให้มันติดเออนี่ไงเห็นไหมพี่ ใหม่ไม่ใหม่อ่ะไฟยังติดอยู่เลยอ่ะอันน่าวิบวับวิบวับวิบวับครับผม
หืมงานถักงานทองาน
เนาะสวยเนาะ
เนี่ย
ตัวทำราคาแบบ
งานถักงานทอ
ตัวน้องมันยิ่งตัวนั้น
ต้องลุ้นนะพวกงานถักงานทออ่ะพี่ต้องลุ้นนะ แต่ใครไม่อยากลุ้นก็เอาตัวนี้ไปเลยจ้ารีวิวไปเลยนะ
รู้สึกใคร
เจ็บแล้วแขน
อุ
สั่ง
ด้วย
้ยดูดิ กั๊กถักทอบางคนเรียกกั๊กวินเทจเห็นไหมมันไม่ใช่ลายคริสต์มาสนะพี่นะมันอาจจะมีลายอื่นด้วยนะคะ
ลายนู้นลายนั้นลายนี้ค่ะ
แต่มันก็คือจะเป็นปกติถ้าใครเล่นกระสอบคริสต์มาสอยู่แล้วก็จะรู้เนาะพี่สวยมากอันนี้เป็นงานถัก เห็นไหม สวยเลยค่ะซื้อเยอะๆทักมานะพี่ร้อยลูกสองร้อยลูกนะ นี่เอาใส่ไม้แขวนก่อนตัวนี้สวย
เออเยอะทักมาเลยมาดามมุก
เอ๊ะ
รู้ป่ะ
มาดามมุกไม่สนใจจะเหมาเหรอมาดามมุกอะ
อืม ปีนี้
วี ลูกค้าประจำเราคือใครอะ ที่สั่งคริสต์มาส
ก็เยอะอยู่นะเจ้าที่อยู่เชียงใหม่อ่ะ
หลายคน <laughs>
มาเลยค่ะพี่มาเร็ว
สั่งทีสี่ลูกอ่ะ
กระสอบนี้เชียร์
กระสอบนี้คือปังมากอ่ะพี่
มันสวยอะสวยใจฟู
สวยอ่ะสวยห้าพันเก้าใครเอาลูกนี้ส่งฟรีบอกเลยงานสวย งานถักงานหมีเห็นหมีไหมเนี่ยพี่
เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหม
ใส่เลยยัง
สวยไหมแขวนใช่ปะเลยถามใช่ใช่สวย
น่ารักมากไหมพรมลายน้องหมี
ตัวอะไรวะตัวอะไร
อะไรอ่ะทำไมในนี้ไม่ขึ้น ไม่ในนี้ไม่ขึ้นเลยอ่ะดูดิเธอ
อืม
ขึ้นแค่พี่กองแก้วเอง
มีประมาณร้อยตัวได้เลยเดี๋ยวนับให้ ลูกค้าเดี๋ยวกระสอบนี้เดี๋ยวนับเลย
ใส่ไม้แขวนแล้วสวยเลยเห็นไหม
กระสอบสี่สิบห้ากิโลประมาณร้อยตัวเฉลี่ยอยู่ประมาณร้อยตัวพี่ บางลูกก็ร้อยนิดๆแล้วแต่
มันเป็นน้ำหนักอะเนาะพี่เนาะ
อืมเป็นกระสอบสี่สิบห้าไง รับได้นะ ตัวรีวิวได้ทุกตัวเลยจ้ะ สวยๆเลยลูกค้า น่ารักมากนะคะ
อืมเนี่ยน่ารัก จิงกระเบล โอ้โห พี่ดู สะอาด มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะพี่นะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล็กหรอก ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เต่าล้านปี
พี่ไดโน่ พี่ไดโน่ของจุนมิ่ง โอ้ยเป็นเดทน่าร
คืออะไรวะ
ัก เดทน่ารักมาก
พี่ไดโน่ของจุ๋มเม่งคืออะไร
ก็ตุ๊กตาของจุ๋มไง
จุ๊มเหม่งเขาจะมีตุ๊กตาไดโนเสาร์ไงเขาจะเรียกว่าพี่ได
อ้าวเหรอ
ตุ๊กตา
โน่
ตุ๊กตาของจุ๋ม
อุ้ยน่ารัก
มิลลี่ยังอยากเป็นจุ๋มเม่งเลย
พี่ไดโน่
กูก็งง ใช่เป็นจุ๋ม
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ถังก็มีนะตุ๊กตาของถังอะ
โอ้โห
โอ้ยลูกบอลเมื่อกี้เมื่อเช้ายังเห็นภาพอยู่เลย ตอนนี้แตกแล้ว ฮาเล่เฮ้ยพี่ดูเสียง
ลูกไอ้มุกหาเล่นลูกไอ้มุก
อืมลูกไอ้มุก
ใช่ เป็นพิทักษ์
ฮาเล่เพนพิทักษ์
เสียหายตลอดทุกอย่าง เมื่อเช้ามาดินกระจายกระจายอยู่ตรงเนี้ยก็คือฮาเล่
หรอ หรอฮาเล่ไปทำอย่างนั้นน่ะ
ลูกไอ้มุก
ต้องหาพี่เจน พี่เจนเป็นคนดูแลเมื่อวานตอนปล่อย
พี่เจนมันบ่อย
ไดโน่พี่ไดโน่
พี่เจนเป็นคนดูแล
แล้วรับผิดชอบร่วม
พี่เจนปล่อยมันแล้วผลสุดท้ายไม่รู้มันไปเอาอะไรมาคาบเลย
จริงเหรอ
ฮะ
ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาคาบ
เอาก็พี่ดูแลคนเดียวมันก็ไม่ทั่วถึงดิจริงๆเขาให้ดูแลด้วยกันแต่มุกมันไม่ยอมออกมาดูแลด้วยแล้วก็
ใช่
ร่วมด้วยเหรอ่ะ
บ้วยพี่คนเดียว
อืม เอช แอนด์ เอ็ม
ถามถามพี่ต้องถามพี่เจนว่า
น่ารัก เอช แอนด์ เอ็ม
มันไปเอามาจากไหน
ไม่รู้ไม่ทันเห็น
มันเอาอะไรมา
พี่เจนยังไม่รู้เลย
ถ้วย เพาะต้นไม้เบนซ์
ไอเบนเอาไปแอบไว้ไหนก็วะ
นู่นน่ะที่ข้างหลังนู่นแหละ จำได้ถ้วยเนี้ย
โอ้เราจะกินกล้วยกันทันเหรอวะสามต้นออกพร้อมกันหมดเลย
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นมันสุกไม่พร้อมกันหรอก
ขายตรงนี้เลย ขายตรงนี้ได้เลย
เออขายยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ขายกันหน้าโกดัง
อุ้ยน่ารักอ่ะ อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็นาเอาโต๊ะเอาไปวางเลย ตัดขายตัด
ไม่ได้นี่นะ
เออทำเป็นเล่นไป
พี่เจนแต่ก่อนตอนนั้นมีคนขายหมูปิ้งเดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้ว
น่ารัก
ขายแล้วแป๊บเดียวไม่ขาย
เออ
ขายที่ไหนอะ
โอ้โห
โกดังข้างใน
โกดังข้างๆน่ะ
ในซอยนี้มีบ้านอยู่กี่หลัง
ขนส่งน่ะ
ไม่แต่ว่ามันมีคนทำงานไงตอนเช้าอะเธอ
เคยสุด
เฮ้ยหรือว่ากูจะเอามาขายตอนเช้าดีวะ
แต่ว่าเขาขายหมดทุกวันนะ
เออ
ขายหมดทุกวัน
หนู หนูก็เลยงงว่าเขาไม่ขายแล้วเหรอวะ
พอสายๆไปซื้อก็ไม่มีแล้ว หมูปิ้งห้าบาท
โอ้โห ตัดกว่าจะได้ห้าบาท
โอ้ย
นั่งเสียบไม้ตาเหลือกเลย
เออเดี๋ยวนี้เขาซื้อเป็นสำเร็จมาเลยแพ็คอะ
หรอ ได้กำไรเปล่าวะ
ไม่น้อยอ่ะ
หูยน่ารักเนาะของจริงสวยมากนะพี่เหมือนกุชชี่เลยเนี่ย
กุจจี
แดงเขียว
อันนี้กุจจี
แดงเขียวเนี่ยกุชชี่
ต้องซื้อเนี่ยที่ตัดขยเนาะ
กุชชี่ อุ้ยลูก
อะไรหรอ
ลูกชายฉันเอง
ไหน อันนี้ตัวนี้เหมือนมารวย
ไม่รู้ ลูกชายพี่
นี่ไงลูกชายนี่ไง
มันไม่ยอมนะมันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเลือดนักสู้
มารวยมาหาแม่มา
รับรับ
สามเหลี่ยมปาปริก้าเลยโอ้
อะไร
เมื่อกี้
ทำไม
เป็นสามเหลี่ยมเลย โอ้โห
ดูดิพี่
ใหญ่โตจังเลยวะ เขาจะแบนไหมเนี่ยพี่ เขาจะสิบแปดบวกปะเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าก็มา
มาแข่งมาอะไรกันอีกแถวนี้
อุ้ยตัวนี้เกิน
อุ๊ยงานถักงานทอเพียบเลย
อุ้ยมันมีสีดำด้วยน่ะเฮ้ย อะไรออกเลย เพราะบางคนบอกโอ้ยมีสีดำด้วยมันมีค่ะพี่ มันคือมีทุกลูกจ้ะ เพราะเรารีวิวเนี่ยเราจะให้ลูกค้าได้ดูเนาะ ได้ดูทุกตัว เพราะว่าบางคนมือใหม่นะคะ
อ่ะพี่เมฆเดี๋ยวจะให้นับนะเนี่ย
ยีไลท์นะยีไลท์
ใส่กระสอบไปละ ไวให้ด้วยนะคะ
นี่ถักทออันนี้ถักทอไหมเธอ
อยากเล่นอีกพี่เจนใช่ใช่
เนี่ยพี่สวยจังเลยค่
ปักทอปัก
โหเยอะจังอะ
ะ งานปักถักทอนะคะนี่สวยๆอย่างนี้เลยเห็นไหม
หนูว่าจะใส่นี้ดีไหมถ้าโรงเรียนมีเล่นบอกให้ไปเต้น
เธอจะไปเต้นอะไรเขาให้เด็กเต้นให้ผู้ปกครองเต้นไหม
เด็กให้เด็ก ให้เด็กให้
แอบว่าจะให้
อะไร
เด็ก
วะ
ให้ผู้ปกครองเต้นคู่กับลูกบุตร
เออเขาแบบว่า
งง
บุตรหลานนะเปล่า
เชิญผู้ปกครองไปเป็นนี่ซานตาคลอส
ไปเป็นหนี้
ไปเป็นหนี้
ไปเป็นซานตาคลอส
ไปเป็นหนี้ ฉันก็ไม่อยากผู้ปกครองที่เป็นหนี้
ไปเป็นซานตาคลอสค่ะ
เชิญผู้ปกครองไปเป็นหนี้แล้วใครจะไปแล้ว
สวย
เขาบอกให้ผู้ปกครองไปเต้น น้องน่ารัก
มุกเคยไปไหมงานโรงเรียนลูกแบบไปเต้นเงี้ยมีหรอ
ไม่มีหรอก
เขาก็ไม่ได้ให้ผู้ปกครองไปเต้นไหม
ไม่มีเขาให้เด
หรอ็
กหมายถึงว่าชุดอย่างนั้นน่ะต้องเด็ก
อันนี้ใส่ไหมคะ
แต่มันไม่มีไซส์เด็กไง
มีต้องซื้อกระสอบเด็กกับแพท
ราคาแรงมากเลยนะพี่รีบซื้อเร็ว
รีบซื้อเลยเนี่ยงานปักถักทออีกแล
พี่คนนั้นไปไหนวะที่เขาเอาของแต่เขาบอกว่า
้ว
ไม่คือปีเนี้ยลูกค้ายังไม่ได้สั่งของกันเลยลูกค้า
โอ้โห
อืม
แบบ
โอ้โห
มันจะมีพี่คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า
ตัวนี้คือน่ารักมาก
ราคาห้าพันเก้าจ้า
เขาบอกว่าเขาไม่เอาเลยนะเด็กเขาเอาออก
เจน แล้วดูกระสอบเด็กลูกค้าซื้อไว้เอาไปยัง
ยังฝากไว้
โอ้โหลูกละแปดพันน่ะ
โมเงียบ ลุกหน่อยโม
ซื้อเก็บไว้อ่ะมาทีไรซื้อซื้อซื้อ
ขยับนะนะโม
เกือบยี่สิบลูกอะ
เออ พี่เขาซื้อแล้วเขาฝากไว้จริงๆนะเพราะเขารู้ว่าราคามันจะขึ้นแล้วมันไม่มีของราคาไม่เท่าไหร่มันไม่มีของ เนี่ยพี่เป็นงานปักเออ อุ้ย
งานถัก
ถัก เห็นไหม สวยๆเลย เดี๋ยวทำคลิปนะเนี่ย พรุ่งนี้ให้พี่เมย์รีดตอนเช้า นะอะไร
มันน่ารัก ไม่แพ้เลย
กั๊กก็จะมีให้ได้แบบปะปนนิดๆหน่อยๆนะคะ
อุ้ยแต่กักมันน่ารักจัง
เนาะ
วันนี้ก็มีคนถามกักล้วน
กั๊กล้วนมันไม่มี
เอาลูกไอ้มุก
อ้าวลูกไอ้มุกใหม่อีกแล้วเหรอ
นี่ก็ลูกไอ้มุก
ที่กัก
อืม
กักน่ารักไหม
เจ๊ที่เจนมา
ไป
ค่ะอ๋อป้ามาเรียกป้า
โอ้สีเขียวนี่น่ารักมากเลย
คีบถูกหน่อย
มาเรียกป้า
แต่ฉันชอบกักเนี่ย มันอลังการดี อ่ะใส่ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไอ้ถังเห็นเดี๋ยวไอ้ถังเห็น
อย่า
เดี๋ยวไอ้ถังเห็น
อื้อหืองานทองานถัก
น่ารัก เทียบตัวสุดท้ายนะจ๊ะ
อือหือ
เต็มผืนแบบเต็ม
พี่
น่ะน่ะ
เต็ม
พี่ดู โอ้โห น้องเหมียวเธอน่ารักปะ
ดูดิ
อืมไอ้รวยเลยอ่ะอันเนี้ยมันมารวย
ใส่เลยใส่เลย
พี่ไม่เอาลูกสาวตัวเองมา
อ่ะสิอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
อืมอืม
มาทำอะไร
แต่ก็โกรธอีก
เขาเออ
เดี๋ยวก่อน
เออ
เออ โกรธแมวอีก
โหดไม่ให้กินขนมด้วยนะ
ไม่คุยด้วยนะ
เออ
ไม่คุยด้วย
สวยอ่ะ
เดี๋ยวนับ
เดี๋ยวนะแป๊บคุณพี่
มาแขนมาดิ
ตัวไหนคะพี่
โอ้โห
โอ้โหมันเยอะมันน่ารักทุกตัวเลย
น้องรวย ใครจะรับจัดไปพี่เอ้ย
กักก็น่ารัก
สวย
โอ้โหมันสวยทุกตัว
ๆอืม
ตรงนี้เยอะๆเนี่ย อันนี้ก็สวยเธอ
ดำสนิทนะแต่ถ้าหนูไปใกล้กล้องอ่ะมันจะเฟดไง
อ่ะ
ต้องถ่ายไกล
ตัวนี้ มีอีกมีอีกเดี๋ยวเราแป๊บนึง
เนี่ย
เออตรงนั้นก็เหมือนกันนะคะ
ๆร้อน
ได้ไหม
ฝนตกเสร็จแล้วก็ร้อนเลย
มา
กักเต็ม
เสียงนกกระปูดเหรอวะ
มุกก็
นกกระปูดอ่ะ
เขาห้ามทักเวลาเสียงอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่นกกระปูดทักได้
เอาเร็ว
เอาเร็วๆป้ายอ่ะอะไร
ที่ไม่ให้ทักอะคือนก
อืมอืม
สอแอกอ วันนั้นอีการ้องไม่ให้กูทัก
บางทีมันร้องเหมือนกันอุ้ยอีกาเขาก็ไม่ทักเนาะ
อีการ้องมันบอกว่า อีการ้องอย่าทัก
อันนี้ ไอ้มุกเร็วๆมันจะนั่งไม่ถูกจะไปยังไง มันเยอะเกิน
อ่ะ ไม่อยากโชว์กักด้วยไง เอาอะไรมา
ต้องไปขยับกล้องก่อนถ้างั้นอะ ได้ปะ
สองตัวนี้ก็สวยไง
ก็
ก็ไอ้
เธอ
นี่ไงที่ขาอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
มุกก็นี่ เออ
ยับเหยียบอีก
อ่ะอะไรจับพี่เจมา
ไม่หมดแน่เลยไอ้มุกดมกลิ่นเลยนะพ่นเลยนะ ลืมทาด้วยเมื่อเช้า
ขอโทษนะ โอ้โหอะไรเนี่ย
พี่แป๊บหนึ่งนะพี่ขอขอหนูจัด
เจ๊ ยืด
ขอหนูจัดสถานการณ์แป๊บหนึ่ง
พี่ย่าไปไหนพี่คนนี้ ที่อยู่มาแล้ว
นิดนึงอ่ะ
พูดอะไรอยู่เลย
นิดนึงนิดนึง ผมผม เฮ้ยน่ารักว่ะ
อะไร อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ เจน เจนนั่งโต๊ะเลย
น่ากลัว รู้ว่าพี่เจนจะเมื่อยไง
อืม เจนลงหน่อย อ่า มา อย่างสวยเลยครับ นะ มาใครจะเอาพี่ แคปหน้าจอเลยจ้า
เขาคือแคปหน้าจอกัน
อุ้ยปังไม่ไหวแพ้เธอดุกดิกอยู่คนเดียว
ไม่ใช่มาดู
พี่ใครรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรี ส่วนใครรับกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ ใครซื้อเยอะๆ สิบลูก ยี่สิบ ลูก ห้า ลูกอะไรขึ้นไปทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ